ตอนที่สี่ผิดหวัง ช้าก่อนจูหลิน นักพรตท่านไม่ได้อยู่คนเดียว ตงตงยั้งเพื่อนไว้ จูหลินที่กำลังจะเคาะประตูก็ชะงักค้าง เพราะนางเองก็ได้ยินเสียงบทสนทนาของใครสักคน พวกเราแอบดูกันเถอะ ตงตงกระซิบ มันจะดีหรอ จูหลินคิดว่ามันเสียมารยาทที่แอบฟัง แต่ห้ามตรงๆไม่ทันเสียแล้ว นางเห็นตรงๆก็โดดขึ้นไปบนหลังคา นั่นทำให้จูหลินรู้ว่าตรงๆเองก็มีวรยุทธ์เช่นกัน นางจึงกระโดดตามเพื่อนไป และแล้วสองสาวก็มองเห็นท่านนักพรตกำลังสนทนากับชายร่างใหญ่ที่กำลังถือชุดคิงคองอยู่ ข้าว่าแล้วว่าเป็นการต้มตุ๋น ตรงๆคาดการไม่ผิด พวกเราฟังพวกเขาพูดกันเถอะ จูหลินแอบรู้สึกผิดหวัง สองสาวจึงตั้งใจฟัง ท่านนักพรตเผชิญหน้ากับชายร่างใหญ่ที่กำลังมาทวงค่าจ้าง เจ้าใจร้อนเสียจริง รีบมาทำไมตอนนี้ เดี๋ยวใครมาเห็นเข้ามันจะยุ่ง นักพรตไม่พอใจ ข้าเห็นเจ้าได้อัดมาแล้ว รีบแบ่งอัดกันเถอะ จะได้รีบแยกย้าย ชายร่างใหญ่กลัวไม่ได้ค่าจ้าง อ่ะ เอาไป ยังไงก็ขอบใจเจ้ามาก เจ้าแสดงได้ดีจริงๆ นักพรตกล่าวชม ชาวบ้านก็ช่างโง่เขาสิจริง ลอกง่ายขนาดนี้ พวกเราคงกอบโกยอาจได้มากมายเป็นแน่ ชายร่างใหญ่คิดหลอกลวงอีก คงต้องคิดฉากใหม่ให้ดูตระการตามากขึ้น เพื่อจะได้อัดเยอะมากกว่านี้ นักพรตกล่าว ข้าว่านะ ไปหมู่บ้านอื่นเถิด หมู่บ้านนี้มีแต่คนจนๆ พวกเราถึงได้อัดมาน้อยชายร่างใหญ่เห็นว่าได้ส่วนแบ่งไม่เยอะ จูหลินทนฟังไม่ได้อีกต่อไป เลยกระโดดลงไปเผชิญหน้ากับนักต้มตุ๋น เดี๋ยวสิจูหลินอย่าวู่วาม ตรงตรงห้ามเพื่อนไม่ทัน นั่งใส่หน้าแล้วกระโดดลงตามจูหลินไป พวกเจ้าเป็นใครกัน นักพรตตกใจ เป็นผู้ผดุงความยุติธรรมไง พวกเจ้าหลอกลวงชาวบ้านตาดำๆ ข้าจะจับพวกเจ้าส่งทางการจูหลินจับกระบี่ไว้มั่น มีปัญญาหรือเปล่าสาวน้อย ชายร่างใหญ่กล่าวอย่างดูถูก เดี๋ยวก็รู้ จูหลินชักกระบี่เข้าจู่โจมทันที ตรงๆเข้าต่อสู้กับท่านนักพรต ส่วนจูหลินเข้าต่อสู้กับชายร่างใหญ่ พวกเขาปะทะกันเพียงไม่นาน ฝ่ายชายก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ จึงทำให้รู้ว่าทั้งตรงๆและจูหลินต่างมีวรยุทธ์สูง ตรงๆเป็นฝ่ายจับมัดนักพรตและชายร่างใหญ่เข้าด้วยกันอย่างแน่นหนา เพื่อไม่ให้ทั้งสองหลบหนีไปได้ ส่วนจูหลินก็รีบไปค้นข้าวของที่ใช้ประกอบฉากทำพิธีการทั้งหมด เพื่อใช้เป็นหลักฐานเอาผิด ปล่อยพวกข้าไปเถิดแม่นาง พวกข้าสำนึกผิดแล้ว นักพรตกล่าว พวกเจ้ารู้หรือไม่ว่าการกระทำเช่นนี้มันอันตรายมากแค่ไหน หากพวกชาวบ้านได้เจออสูรตัวจริง และพวกเจ้ากำจัดไม่ได้ พวกเขาก็ต้องตายกันหมด เจ้าเหรียญโกรธแทนชาวบ้าน โลกนี้ไม่มีอสูรหรือปีศาจหรอก ชายร่างใหญ่กล่าว พวกเจ้าไม่เชื่อว่ามี ก็ยังหลอกลวงด้วยวิธีนี้อีก จูหลินกล่าวยังไม่พอใจ เจ้าเฝ้าอยู่ที่นี่ก่อนนะตรงๆ ข้าจะรีบไปตามชาวบ้าน และจะได้จับพวกมันส่งทางการ โจหลินทนเห็นหน้าพวกมันไม่ได้ ได้ เดี๋ยวข้าเฝ้าให้เอง ตรงตรงพยักหน้า ผ่านไปไม่นาน กลุ่มชาวบ้านก็ถือคบเพลิงมาที่บ้านพักของท่านนักพรต โจหลินค้นอัดที่ตัวของท่านนักพรตและชายร่างใหญ่ แล้วรีบส่งคืนให้กับตัวแทนชาวบ้าน ขอบคุณแม่นางมากที่ทำให้พวกเราตาสว่าง ตัวแทนชาวบ้านรับอัดคืน ไม่เป็นไรหรอกท่าน พวกท่านรีบจับพวกเขาส่งทางการเถิด ไม่เช่นนั้นพวกเขาอาจกระทำแบบนี้ในหมู่บ้านแห่งอื่นอีก โจหลินกล่าว ข้าทราบแล้ว มา พวกเรารีบพาตัวพวกชั่วสองคนนี้ไปที่ศาลเร็วเข้า ตัวแทนชาวบ้านกล่าว และแล้วนักต้มตุ๋นทั้งสองก็ถูกจับกุมตัวไปที่ศาลฐานหลอกลวงชาวบ้าน หลังจากสองสาวกลับมาที่ห้องพัก จูหลินก็เลยมองไปที่ดวงจันทร์ด้วยความรู้สึกผิดหวัง ตรงๆจับไปที่ไหล่ของเพื่อน อย่าเสียใจไปเลย พวกเราต้องเจอนักปราบอสูรเข้าสักวัน ข้าเสียดาย ถ้านักพรตไม่ใช่นักต้มตุ๋นป่านนี้ พวกเราคงได้เดินทางกลับเมืองหลวง แล้วรีบพานักพรตไปกำจัดอสูรปรสิตได้แล้ว โจหลินอยากปราบอสูรโดยไว อสูรปรสิตมีจริงอย่างนั้นหรือ ต้องต้องสงสัย ข้าเห็นมันกับตา มันแฝงร่างมนุษย์เพื่อกระทำความชั่ว ที่สำคัญ มันแฝงร่างพ่อของข้า ทำให้พ่อข้ากลายเป็นกบฏ เมื่อพ่อข้าถูกปราบปราม ถูกคนของท่านเสนาบดีฆ่าตาย ข้าเชื่อว่าอสูรบาบานั่น มันต้องย้ายไปแฝงร่างคนอื่นเป็นแน่ จูหลินคาดการณ์ ใจเย็นๆก่อนนะจูหลิน ตอนนี้สถานการณ์เมืองหลวงยังคงสงบ อสูรนั่นคงยังไม่ทำอะไรตอนนี้หรอก พวกเรายังพอมีเวลาออกตามหานักปราบอสูรตัวจริง ต้องต้องปลอบใจ จูหลินพยักหน้าและยอมไปนอนพักแต่โดยดี หญิงสาวทั้งคู่จึงนอนบนเตียงด้วยกันด้วยความเหนื่อยล้า สองสาวออกเดินทางต่อไปยังหมู่บ้านเฟยเยี่ยน หมู่บ้านแห่งนี้ประกอบอาชีพปลูกผัก และแต่ละบ้านก็อยู่ห่างไกลกันมาก โห อีกตั้งไกลกว่าจะถึงโรงเตี๊ยม ตรงๆมองเส้นทางที่ด้านข้างมีแต่สวนพืชผัก ข้าหิวน้ำจัง ตอนนี้น้ำหมดแล้ว จูหลินยกเทกระบอกน้ำก็ไม่เห็นน้ำสักหยด งั้นเอาอย่างนี้ เจ้ารอข้าที่ศาลาพักริมทางก่อนนะ ข้าจะไปตักน้ำที่ลำธารมาให้ ต้องนงกล่าว พวกเราไปด้วยกันก็ได้นี่ จูหลินจะไปด้วย เจ้ากระหายน้ำ เดี๋ยวเป็นลมเป็นแล้งไป ข้าคงแบกเจ้าไม่ไหวหรอก รอข้าอยู่ที่นี่เถิด ตรงตรงกล่าว งั้นก็ได้ เจ้ารีบมานะตรงตรง จูหลินเป็นห่วง เจ้ากลัวงั้นหรือ ตรงตรงสงสัย ข้ากลัวว่าเจ้าจะมีภัยต่างหาก จูหลินไม่อยากเสียใครไปอีก อย่าห่วงเลย หากข้ามีภัย คนชุดดำจะมาช่วยข้าเอง ตรงตรงกล่าวอย่างภูมิใจ หมายความว่ายังไง เจ้ามีองครักษ์คุ้มกันงั้นหรือ จูหลินแปลกใจ ข้าไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นใคร ข้าจำอะไรไม่ได้จริงๆ แต่ถ้าหากข้ามีภัยถึงแก่ชีวิต เขาจะมาช่วยข้าทุกครั้ง ตรงตรงกล่าว ดีจัง น่าอิจฉาจังเลย จูหลินกล่าว เจ้าเองก็มีนะ ตรงตรงว่า หมายความว่ายังไง จูหลินงง ข้าเป็นคนหูดี ข้าได้ยินเสียงคนที่ติดตามเจ้ามาด้วย ตรงตรงว่า เขาเป็นใครน่ะ ข้าจะจับตัวมาถามให้รู้เรื่อง จูหลินสงสัย เขาเป็นชายฉกรรจ์ที่ติดตามคนรักเจ้าที่โรงเตี๊ยมนะสิ ตรงตรงเผลอหลุดปากเลยรีบปิดปากตัวเอง อะไรนะ นี่ฝ่าเอ้ย เขาส่งคนติดตามดูพฤติกรรมของข้าอย่างนั้นหรือ จูหลินตกใจ ไม่น่าใช่ น่าจะมาคอยคุ้มกันเจ้ามากกว่า เจ้าอยากรู้ก็ลองจับมาถามสิ ตรงตรงกล่าว เขามีวรยุทธ์สูง ข้าสู้ไม่ได้หรอก คงต้องปล่อยเลยตามเลย จูหลินไม่อยากรับรู้เหตุผลของฝ่าบาท งั้นข้าไปนะ ตรงตรงแอบยิ้มที่เห็นจูหลินแอบเขิน แต่นางก็ยื่นมือไปรับกระบอกไม้ไผ่เพื่อใช้ตักน้ำในลำธาร ผ่านไปนานพอสมควร ตรงตรงนั้นกลับมาพร้อมกับลูกแมวเหมียวสีขาวสองตัว เมียว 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 ลูกแมวน้อยทั้งสองร้องไม่หยุด ตรงตรงอุ้มแมวน้อยสองตัวอย่างเอ็นดู เป็นไง น่ารักไหมจูหลิน อย่าเอาเข้ามานะ จูหลินรีบเดินหนี ทำไมล่ะ พวกมันน่ารักจะตายไป ตรงตรงจูบแมวสองตัวให้ดู ไม่ อย่าเอาเข้ามาข้ากลัวแมว จูหลินแสดงทีท่าขยะแขยง ไม่จริงนะแมวน่ารักจะตายไป ไม่เห็นน่ากลัวเลยสักนิด ตรงตรงวางแมวทั้งสองลง พวกมันก็เหมือนจะรู้งาน เลยรีบวิ่งเข้าไปคลอเคลียที่ข้อเท้าของจูหลิน แต่จูหลินก็แสดงสีหน้าหวาดกลัวจริงๆ นางพยายามวิ่งยกขาหลบแมว ซับขาไปมา ตรงตรงเริ่มรู้สึกสงสารเพื่อนก็จริง แต่นางก็แอบขำกับพฤติกรรมกลัวแมวของเพื่อน อย่ามัวแต่ขำรีบจับมันไปเร็วเข้า จูหลินตะโกนบอกเพื่อน ก็ได้ มามา มานี่เร็วเข้าเจ้าแมวน้อย ตรงตรงคุกเข่าเรียกแมว อย่าแตะต้องมัน ท้องสาวหันไปตามเสียงของเด็กหญิงวัยสิบขวบ ทำไมล่ะเจ้าหนูน้อย ข้าไม่ใช่เจ้าหนูน้อย ข้าเป็นนักปราบอสูร และแมวที่เจ้านำมานั้น มันเป็นอสูรแมว เจ้าล้อข้าเล่นใช่ไหม ลูกแมวตัวเล็กแค่นี้จะเป็นอสูรได้ยังไง ตรงๆไม่เชื่อ งั้นข้าจะแสดงให้ดู เด็กน้อยร่ายมนต์สักพักก็มีอสูรหนูตัวใหญ่เท่าลูกแมวปรากฏตัว เด็กนั่นเป็นนักปราบอสูรจริงๆด้วย จูหลินดีใจที่รู้ว่าเด็กคนนั้นมีวิชาปราบอสูรจริงๆ เล่นกลหรือเปล่า ตรงๆยังคงไม่เชื่อ อย่ามาดูถูกข้านะ เด็กน้อยกล่าวอย่างโมโห แต่ก็ตั้งสมาธิเพื่อหันไปสั่งการอสูรหนูผู้พิทักษ์ จัดการอสูรแมวเร็วเข้า เจ้าหนูจึงวิ่งไล่ตามลูกแมวสองตัว ซึ่งลูกแมวก็วิ่งหนีตามปกติ แล้วร้องเหมียวเหมียวอย่างน่าสงสาร เจ้าอาจเข้าใจผิดก็ได้นะเจ้าหนูน้อย เห็นไหมว่ามันเป็นเพียงลูกแมวน้อยธรรมดาเท่านั้น ตรงๆสงสารแมว ข้าได้กลิ่นอสูรจากลูกแมวนั่น ไม่เชื่อก็ดูต่อไปสิ เด็กน้อยกล่าว สักพัก ลูกแมวก็ค่อยๆตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนกระทั่งกลายเป็นแมวยักษ์ นั่นไง เห็นไหมว่ามันปรากฏร่างจริงแล้ว เด็กน้อยกล่าว เห็นไหมว่าอสูรมีอยู่จริงด้วย ในเมื่อมีผู้ชายคอยติดตามข้า เขาคนนั้นก็จะเป็นพยานให้ข้าได้ว่าโลกนี้มีอสูรอยู่จริง จูหลินกล่าว ข้าขอโทษนะจูหลิน ข้าเป็นคนไล่ชายคนที่ติดตามเจ้าไปเอง ตรงตรงรู้สึกผิด ทำไมล่ะ จูหลินสงสัย ข้ารับปากกับเขาว่าจะคอยคุ้มกันเจ้าเอง ข้าไม่ชอบให้มีคนคอยติดตามตลอดเวลานี่ ตรงตรงกล่าว เอาเถอะไม่เป็นไร ตอนนี้พวกเรารีบหลบไปอยู่หลังเด็กน้อยกันเถอะ จูหลินปล่อยวาง แต่ทว่าจากที่อสูรหนูเป็นฝ่ายไล่ตามก็กลายเป็นฝ่ายวิ่งหนีแมวยักษ์ อสูรประจำตัวเจ้ากำลังจะเสียท่าแล้วนะ ตงตงกล่าว ยังก่อน ข้ายังพอมีวิธี เด็กน้อยเป่าคาถา อสูรหนูจึงส่งเสียงร้องด้วยคลื่นความถี่สูง ทำให้ทั้งคนและอสูรต่างพากันปวดหู โอ้ย เสียงบ้าอะไรเนี่ย ทำไมมันปวดหูแบบนี้ จูหลินกล่าวพร้อมกับปิดหู ได้โอกาสแล้ว แมวมันหยุดชะงักค้างข้าจะกำจัดมันเอง เด็กน้อยชักกระบี่ปราบมาร แล้วเข้าจู่โจมอสูรแมวตัวแรก แต่นางกลับถูกแมวตัวที่สองใช้ขาปัดกระเด็นไปอีกทาง ทำให้กระบี่ขนาดเล็กของเด็กน้อยหลุดมือ ตงตงและจูหลินจึงรีบเข้าจู่โจมแม้จะรู้สึกเกรงกลัวอสูรก็ตาม แต่ทว่าพวกนางก็ถูกแมวปัดกระเด็นเช่นกัน ตงตงเห็นว่ากระบี่ปกติทำอะไรอสูรไม่ได้ นางจึงหยิบกระบี่ขนาดเล็กของเด็กน้อยเข้าโจมตีแมวทั้งสองทันที นั่นมันกระบี่ของข้านะ เด็กน้อยกล่าว และแล้วหลังจากที่ตรงๆแทงไปที่อสูรแมวทั้งสอง พวกมันก็สลายหายไปทันที เป็นไปไม่ได้ นักปราบอสูรเท่านั้นที่สามารถใช้กระบี่ปราบมารได้ เด็กน้อยไม่เชื่อสายตาตัวเอง เป็นอะไรไหมเจ้าหนู จูหลินเข้าไปประคองเด็กให้ลุกขึ้น เลิกเรียกข้าว่าเจ้าหนูได้แล้ว ข้าชื่อหงเอ๋อ หงเอ๋อไม่พอใจ เจ้าเป็นนักปราบอสูรจริงๆงั้นหรือ ข้าดีใจจริงๆ เจ้าต้องปราบอสูรในเมืองหลวงได้แน่ จูหลินกล่าว เออ คือ ความจริงแล้วข้าฝึกวิชาแต่เพียงพื้นฐานเท่านั้น ข้าปราบได้แค่อสูรที่มีอิทธิฤทธิ์น้อยนิดได้เท่านั้น เด็กน้อยกล่าวเพราะนางฝึกวิชายังไม่ถึงไหนเลย แสดงว่ายังมีนักปราบอสูรคนอื่นอีกใช่หรือไม่ ตงตงกล่าว เด็กน้อยพยักหน้า แต่ว่าข้าไม่รู้หรอกว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนกันหมด หลังจากที่ท่านเจ้าสำนักตายแล้ว ศิษย์คนอื่นๆก็พากันแยกย้ายตามทางของตัวเอง เจ้าเป็นเพียงเด็กน้อยวัยแค่นี้ เจ้าเดินทางไปกับพวกข้าไหมล่ะ ตงตงชวน ไม่ ฮงเอ๋อรีบปฏิเสธ ทำไมล่ะ ตงตงสงสัย เจ้ามีอสูรคอยติดตามเจ้าอยู่ไม่ห่าง วันดีคืนดี หากข้าโดนทำร้ายจะว่ายังไง หงเอ๋อกล่าว อะไรนะ ข้าเนี่ยนะมีอสูรคอยติดตาม ข้าเป็นเพียงยาจก อสูรจะมาตามข้าทำไม ตงตงชี้ไปที่ตัวเอง ข้าไม่รู้หรอก ข้าอยากกลับบ้านไปหาแม่ข้า แยกกันตรงนี้ก็แล้วกัน หงเอ๋อกล่าว แต่ว่าตงตงเป็นห่วงเด็ก